เส้นทางทำงานมื้อนี้ มีแบบแหกมาน มีแต่หม่องรถไปบ่ฮอดจอดบ่ถึง ห้อยเฮาแท้ลูกพี่ อ๋อ มีเห็ดปวกบ่น้อยเนาะ เห็ดปวกบ่ออกบ่ มื้อนี้แหกมาน แต่รถไปบ่ฮอด ได้เทิงย่าง ขี่ซาเล้ง แน่ คือเฮ็ดแนวนั้น คือบ่อันนั้น เกี่ยวก่อนอ้าย มันสิฮอกมือ เจ้าเกี่ยวเสาก่อน เจ้าดึงบ่อยู่เด้ เกี่ยวเสา น้ำหนักควายมันลากรถไปได้พุ้นเด้ ความแฮงน่ะ เกี่ยว เจ้าบ่เกี่ยว ยามถอยมันสิดึงยาก ตื่นคนแฮงแล้วแหละ ของซ้ำ ดึงอ้าย เกี่ยวซะก่อน เจ้าดึงบ่อยู่เด้ เจ้า มือเจ้าขาดย้อนเด้ ยามมันถก กับสัตว์นี่ ต้องระวังครับ พ่อแม่พี่น้อง อย่าไปเชื่อมัน กับสัตว์นี่บ่ต้องไปเชื่อครับ บ่ต้องลอดอ้าย บ่ต้องลอด เกี่ยวเลยครับ เกี่ยวเลย มันบ่เตะหรอกควายนะครับ เกี่ยวเลย เกี่ยวเสา บ่เป็นหยัง มันไกลโพด มันจะล่วง มันจะล่วง เอาเกี่ยวเสาให้มันอยู่ส่ำนั้นก็พอ บ่ต้องคัด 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 เสาใหญ่นี่หันหนาน่ะ เสานั่นน่ะ นั่นน่ะ เกี่ยวนั่นน่ะ อ้อมไปจักสองรอบนี่ใส่เข้าอีกมันก็อยู่แหละ เกี่ยว อย่ามันถอย เกี่ยวใส่เข้าใส่ดังเพิ่นอีก เสือกทับกัน มันไหลบ่เบิด ไล่เบิดเสือกน่ะ ไล่มันเบิด บ่เตะหรอกควายน่ะ
แม่นอยู่บ่
มันอยากเตะ มันเตะ เตะแต่บาดแรกมันน้อยโตดอก สิเตะมันก็สนซื่อๆ ขึ้นคักบ่นี่ ขึ้นคักบ่
ขึ้นคักแล้วเมื่อวาน
คักแล้วเมื่อวาน
งามเนาะ ควายตัวนี้ ควายมันพ้อน้ำ ควายมันอยู่ในน้ำเนาะ งาม ขนเหลื่อม น้ำเมือกมีอยู่บ่แล น้ำเมือกใสอยู่บ่ ขึ้นคักมีน้ำเมือกใสอยู่บ่ วานนี่ ชัดเจนบ่
น้ำเมือกใสอยู่บ่ แต่มื้อวานนี่นะ
ก็ไหลน้อยหนึ่ง
หักขึ้นเนาะ
ขึ้นว่ามันขึ้นแน่นอนแล้ว
เออ
หญ้ามันหัวจวดมือเลย
เออ เออ ก็สำคัญนี่แหละ อาการสัตว์มันขึ้น คืออาการหลักๆ คือเราเห็น หนึ่ง พฤติกรรมเปลี่ยน บ่อยากค่อยอยากกินน้ำกินหญ้า คืออยากมีแต่ฮ้อง บางตัวก็ฮ้องเบิด
ฮ้องอยู่หั่นแหล้ว ฮ้อง
ฮ้องอัว อัว อัว อย่างอยากแล่น บางตัวนี่แล่นพุ้นแหละ ข้ามท่งพุ้นแหละ ครับ นี่คืออาการที่เห็นได้ชัด
ไปผูกไว้หั่น
แต่อาการหลักๆ เพิ่นนะครับ มันต้องอวัยวะเพศบวม แล้วก็มีน้ำเมือกใสๆ ไหลออกอยู่ ต้องมีครับ ครับ นี่คืออาการหลักๆ ของอันควาย งัวควายเฮาแสดงอาการเป็นสัด
แต่ว่า ครับ มื้อนี้เริ่มกินหญ้าแล้ว เมื่อวานนี้บ่กิน
เพิ่นก็ลงแล้วนี่ มื้อที่สองแล้วนี่ คือสม 24 ชั่วโมงแล้ว ควายต้องสม 24 ชั่วโมงครับ
จะผูกไว้แล้วบ่เดี๋ยวนี้
24 ชั่วโมงขึ้น ถ้าสมต่ำน่ะ ในก็บ่ติดครับ ตามที่เจอมานี่ ควายน่ะต้องสมมื้อที่สองไว้เลย สม 24 ชั่วโมงเริ่มต้นเลยครับ แต่นี่มันก็ยาวกว่ารอบที่แรกเล่นนี่
แม่น
แม่น ถ้าสมมื้อเช้า 24 ก็เลยเวลาไปอยู่ คือให้เพิ่นลงนั่นแหละ เว้าคักนั่นแหละ ผสมเทียมน่ะ สมช่วงปลายอาการเป็นสัด บางตัวนี่ 2 มื้อ 3 มื้อเพิ่นไปขึ้นก็มีครับ วิชาการมันแค่โตเรียนรู้ครับ แต่ส่วนมากการปฏิบัติงานจริง เฮาต้องเบิ่งพฤติกรรมสัตว์ตัวนั้นนำครับ ปรับใช้สถานการณ์แต่ละสัตว์แต่ละโตจะบ่คือกันครับ เฮาจะเอาวิชาการมาใช้ในพื้นที่ในการปฏิบัติบ่ได้ครับ เฮาต้องอาศัยประสบการณ์กับประวัติสัตว์มาประกอบกัน
ควายแม่นี่ก็เคยสมโตเนาะ
โอเค แต่ประวัติสัตว์เพิ่นบ่เคยผสมเทียมนำตัวนี้นะ
มันบ่เคยสมเทียม
นี่แหละคือสิ่งสำคัญครับ
เคยสม
ความเป็นเซียนมันต้องเห็น ต้องเรียนรู้หลายๆ อย่างประกอบกันได้ครับ
เป็นสัตว์อันนั้นเมื่อวานนี่นะ
ชัดเจน ชัดเจน ถือว่าโอเคอยู่
ฮ้องว่า
เดี๋ยวผสมติดมื้อนี้แหละครับ จักแล้ว
ฮ้องแล้วก็หญ้าบ่
เพิ่นเริ่มกินหญ้าแล้ว เพิ่นเริ่มจะลงแล้วเนาะนี่เนาะ
แม่น
หิวแล้ว เออ หิวหญ้าแล้ว
เมื่อวานนี่บ่กินหญ้ามื้อนึง
เออ เอา โอเค ผสมเทียมเลย